ปีนอันนี้เสียงบ่ได้มาเฮาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
มันอยากปีนอีกแล้วเด้บัดนี้
มันไปเอิ้นมันไปเอิ้นที่หลังบ้านมันไปบอกกันยาย
นี่ครับห้อยปีนว่าหันทายบ่ท่านจ้ามันเป็นโหดแม่มันหยังกับบ้าน
เบิ่งรถตีนตะกุย
กับกำแพงเบิ่งมันตะกุยขึ้นเนี่ยโอ
มาดิ้ บอกกันไปเอิ้นยายอยู่หลังบ้านทีมสายยางไว้
บุนะ ยังยังยังคิดสิปีนอีกอ่ะ
ก็เลยได้มาเฝ้านี่นี่เด้เบิ่งแม่
มึงยังคิดจะปีนอีกอ่ะ
เบิ่งแม่ น้องหนีเบิ่งไปหยังนี่มันมันได้ยินเสียงคนคุยกันเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้ โอ้
จังเฮ็ดจังไดบัดนี้สิได้ต่อเหล็ก
กำแพงสำนียังบ่พออีกเนาะเพื่อไอ้หยังเอาบ่เข้าใจเอา
หนีบ่ได้หนีขึ้นไปข้างบนบ่ได้นี่
เพื่อไอ้หยังถามเนี่ยเอา
ต้องรอเข้าบ้านเข้าห้องแอร์ก่อน
ถ้าคน
โอ้ย
อีจากปีนบ่ได้อีนี่ไปโลด
เอานี่ถ้ามันบ่อ้วนขึ้นนะมันมันบิดไปลนปุกลงแล้ว
ถามนั้นปีนเพื่อหยังบ้านเอา
ตอนนี้มันอ้วนขึ้น
ปีนเพื่อหยังบ้านมันเกิดหนึ่งกันมัน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ได้ยินเสียงคนอยู่หัน
อุ้ย
เสียงคนคุยกัน
มันคือว่าเกิดมาเป็นลิงมันเกิดมาเป็นหยังมา
นี่เบิ่งซุ่มนี่ ซุ่มนี่ก็รู้จักเล่นไปฟ้องยาย
เออ
สองสามเที่ยว
มึงคือว่าเกิดเป็นอีสากเออจัดการมันรู้สากเอออิจฉาอีนี่อีสากอิจฉาอิจฉาตัวมึงปีนบ่ได้นะมึงอ้วนเออโอ้ยมึงปีนแต่บ้านนะมันมันไม่ทำอะไรหรอกนี่มึงดูกูสิ <laughs> แน่นในเนาะอีนี่เนาะมิแต่อีสากละเบิดบ้านเลย
เขาจะควบฝรั่งเกี่ยวกับ
อยากบ่ได้ แต่ว่าแต่อีสากปีนเอ็นปีนได้บ่ได้แต่เตียงมันยังปีนบ่ได้อีสากละ
ก็บอกมันไหล
เบิ่งเบิ่งคูรูคูรูแน่นในเบิดพูดนะอย่าไปหาดมบุญน่ะยางมันยางมันสิยางบ่ไหวละแต่มันนอนมันยังหายใจแหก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 
มานี่มายายมายายนวดให้มา
เบิ่งดากมันดัง ขากระสั่นๆไปนี่
ฝากมานี่ยายนวดให้มา
ไปไปหายายไปเดินไป
นี่ยายนวดให้เร็ว
มันรู้อยู่ได้ว่าเพื่อนมันพุ่นนะพุ่นน่ะบุ้ยน่ารักจังเลยเบิ่งความมันขึ้นไปเด้แต่ละมือแต่ละเวทนี่บ่เฮ็ดหยังเด้ครับพี่น้องหาแต่แบบว่าหาแต่หม่องออกเด้ซ่อมนั่นซ่อมนี่บักอันนี้
อันนี้ยายดูขนตาเนี่ย
แนมอีกแล้วเด้ <laughs> แนมอยู่ทางหลัง
ตัวยังเผยนะตัวยังเผยนะมัน
ยายอย่าเผลอเด้ยายเผลอมาได้เด้แล้วแน่แน่เลย <laughs> มึงก็ยังมึงก็หาแนวออกเนาะโอ้ชีวิตไม่เห็นนี่บ่นะ
ยายปีนเนี่ยขันออกไปการไกลไปยังไงเอาเด้อ
เออบ่ได้ <laughs> โอ้มันอยากไปอยู่ทั้งฟ้าโอ้อยากโอ้อยากโอ้ยมันต้องอยู่สูงสูงอืม
นอน
แต่เรื่องยากให้คนไม่งั้นมันก็มาอยู่ตามหมาปกติคือทั้งบ้านเนี่ยเออ
เอาไปดูพ่นพ่นพ่น
เออ
ตาก็งามก็ยังตาฝรั่ง
เออผมชอบปีนกับยายยายกลิ่นเหมือนผมได้กลิ่นขี้เลยยายเมื่อกี้ออกมาจากปากเมื่อกี้อะ
เห็น
ก็ปีนหน้าบ้าน อีนี่ก็เมื่อเมื่อบ่เฮ็ดหยังกินอย่างเดียวเว้ย
ทำทานอน
มันแน่นขึ้นเลยเด้ครับพี่น้องตอนนี้
เป็นอีหยังคือต้องมันโดดนะเป็นคือต้องโดดหนีฮะไอ้คือเขาระวังยากเถอะฮะ เป็นอีหยังฮะ
<laughs>
เป็นหยังคือต้องเป็นนิสัยแบบโดดหัวโดดห้าว กำแพงมันก็สูงแล้วสิต่อหยังก็ดอแท้พูดถึงต่อเหล็กเห็นบ่นั่น
บ่มีเงินเฮ็ดกำแพงใหม่เลยเด้
มันต้องยายยงต่อหอดเดี๋ยวยงพันนี่มีเงินต่อไปอีกมันกระโดดมาพันต่อ ตอนนี้ประตูมันต้องห้วยไรมันหมุนอะไรยังไงหัน เหล็กนี่ซื้อซื้อเหล็กแผ่นมาใส่นั่น อันนี้ต่อหอดหันนั่นวันนี้มันต้องต่อเหมือดมือนี่สิไปเอิ้นสร้างก็เบิ่งอยู่นี่
เบิ่งย้อนบักเดียวผู้เดียวแล้วเด้ครับต่อดิ
มันหนีไปใส่บ่ได้คันบ่แอมไว้